สวัสดีครับ ผมนายฐิติวัฒน์ พันธุ์ดี สฟสองทับสอง รหัส ศูนย์สองเก้า ขั้นตอนการสอนเกม ขั้นขั้นเตรียมการศึกษาและทำความเข้าใจกติกาเกมอย่างละเอียด เตรียมอุปกรณ์หรือสื่อการสอนให้ครบถ้วน ตรวจสอบความพร้อมของผู้เรียน เช่น อายุ ความสนใจ และพื้นฐาน กำหนดเป้าหมายของการสอน เช่น เพื่อความสนุก หรือเพื่อการฝึกทักษะ ขั้นอธิบายเกม แนะนำชื่อและประเภทของเกม อธิบายวิธีเล่นอย่างชัดเจนเป็นขั้นตอน แสดงตัวอย่างการเล่นหรือสาธิตให้ดู เน้นเน้นกติกาที่สำคัญและสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ขั้นทดลองเล่น ให้ผู้เรียนลองเล่นจริงในสถานการณ์จำลอง ให้คำแนะนำหรือแก้ไขเมื่อมีข้อผิดพลาด สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและสนุกสนาน กระตุ้นให้ผู้เรียนกล้าลองผิดลองถูก ขั้นเล่นจริง ให้ผู้เรียนเล่นเกมจริงตามกติกาที่เรียน ครูหรือผู้สอนคอยสังเกตและให้คำแนะนำระหว่างเล่น ประเมินพฤติกรรม ความเข้าใจ และทักษะที่แสดงออก ส่งเสริมความร่วมมือและน้ำใจนักกีฬา ขั้นสรุปและประเมินผล ถามตอบเพื่อทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับเกม ประเมินผลการเล่นเกม เช่น ความถูกต้อง ความคิดสร้างสรรค์ หรือการทำงานร่วมกัน ให้คำชมหรือข้อแนะนำเพื่อพัฒนาต่อ สรุปความรู้หรือทักษะที่ได้รับจากเกม